พาชมแมตช์แรกของ ThaiLeague2 ที่ NT Stadium บ้านใหม่ของมังกรโล่เงิน Police Tero ที่ทำให้แฟนบอลใกล้ชิดนักบอลมากกว่าที่เคย และติดรถไฟฟ้าแบบเดินถึง เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ 2 ครั้งถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามแห่งนี้มีความจุ 5,439 ที่นั่งเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 53 เคยเป็นรังเหย้าของ TOT SC หรือสโมสรองค์การโทรศัพท์ ทีมในตำนานที่เคยโลดแล่นในไทยลีกก่อนยุบทีมไป และเคยเป็นบ้านของเกษตรศาสตร์ FC มาก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น TOT Stadium หรือ NT Stadium หลังจากควบรวมกิจการครับ ที่พิเศษของสนามแห่งนี้คือไม่มีลู่วิ่ง มีอัฒจันทร์นั่งได้ 2 ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามประธานทาสีใหม่สนามหญ้าเนียนกริบฝนตกหนักไม่มีน้ำเจิ่งนอง ที่ประทับใจคือ Police Tero ได้ย้ายของสำคัญจากสนามเดิมมาด้วย ทั้งป้ายไฟ Police Tero ธงชัยเครื่องรางประจำสนาม หรือแม้แต่ร้านขายของกินประจำก็ยังย้ายตามมา และในนัดแรกที่สนามใหม่มีแฟนบอลมาร่วมเชียร์กว่า 1,299 คน Police Tero เอาชนะจันทบุรี FC ไป 1-0 อย่างสวยงาม ที่น่าสนใจคือช่วงพักครึ่งมีกิจกรรมพิเศษจับรางวัลชิงมอเตอร์ไซค์ให้แฟนบอลอีกด้วย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในบ้านใหม่ครับ การย้ายสนามในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Police Tero ที่ต้องการขยายฐานแฟนบอลมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะต้องปรับตัวกับบ้านใหม่ แต่ความผูกพันของแฟนบอลดั้งเดิมก็ยังคงเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนแปลง แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยังรอชมสนามถัดไปกับสนุกสนาม